ซึ่งเป็นยุทธการแผนการแผนยุทธศาสตร์ เกี่ยวกับการค้ายาเสพบ้านพร้อมที่ดิน
เรียนให้พวกเราทราบนะครับว่าเครือข่ายนี้นะครับก็ทำเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่เรากำลังพยายามว่าในเรื่องของการปฏิบัติการกวาดล้างกดดัน
ตั้งเป้าหมาย
แบบไม่ใช่แล้วกี่ปี
ใครยอมหัวแตก
มันก็น่าสนนะ
ไอ้พี่ทองชัยไอ้นี่ไอ้ที่ทองชัยเนี่ยพี่อันนี้ของก่อน
แล้วนี้รักษาของกลางยังไงคะ
หา
รักษาของกลางต้องไว้ที่นี่หรือว่า
ส่งปปส
ส่วนยึด
แล้วพวกนี้ขายทอดตลาดเอาเงินเข้าหลวงหมดอ่ะ
ให้นักข่าวช่วยรักษา